เว็บกีฬาอันดับหนึ่งในประเทศ เปิดบอลครบทุกคู่ จัดเต็มทุกแมตช์ ราคาน้ำดีที่สุดในไทย สมัครวันนี้รับเสื้อบอลฤดูกาลใหม่ฟรีไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ เสาร์ที่อะไรอะ เสาร์ที่ สิบ สิงหาคมนะคะ โอ้ยตายแล้วเมื่อคืนไปดูบัวขาวกับโคตะต่อยกันมานะคะ จริงๆแล้วคู่อื่นนะสนุกคู่ที่เป็นคู่ของ World Series ปกติเขาที่ไม่ใช่ไฟท์แบบ Exhibition ไฟท์พิเศษอะนะคะ สนุกคู่ของอย่างธนนชัยจิตสองพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย คือชกกันแบบโอเค กติกามวยไทยบ้าง คิกบ็อกซิ่งบ้างอันนั้น คืออย่างของพี่บัวขาวเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะดูรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการชกแบบหยอกๆยังชกแบบออมมือเยอะมากๆ เป็นการชกโชว์นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ค่ะ เป็นไฟท์ที่สนุกดี หลายคนที่ไม่ได้ดูมวยเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ได้เข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆในสนามเนาะ ใครไปดูกันมาบ้างเมื่อวานนี้คนเต็มไปหมดเลยลองมาแชร์กันหน่อยนะคะอ่ะส่วนวันนี้ โอ้ ต้องแสดงความยินดีกับทางฝั่งของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันก่อนเลยนะคะ ที่สามารถถล่มคิดฉีไปได้ถึง สี่ศูนย์ แล้วก็ผ่านเข้ารอบนะคะ แปด ทีมสุดท้าย สุดยอดจริงๆค่ะสำหรับ บี จี นะ เดี๋ยวรอดูผลงานในไทยลีกของ บี จี พูดถึงไทยลีกแล้วก็วันนี้ตอนอ่า หกโมงเย็นและ หนึ่งทุ่มนะคะ มีการแข่งขันสองคู่ด้วยกันนะคะ เราไปที่คู่ หกโมงเย็นกันหน่อย เพราะว่าหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี จะเจอกับ True Bangkok United นะคะ วันนี้ True Bangkok เป็นฝ่ายไปเยือนบ้างหลังจากที่นัดแรกนะคะ เปิดบ้านคว้าสามแต้มมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าถามคือหนองบัวพิชยะเจ้าบ้านเนี่ย เกมนัดแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบุกไป แพ้ลำปาง เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ความพร้อมในเกมนี้ของหนองบัวพิชยะบาลอสทาเดลี่นะคะ พวกมาลอนเดเฮซุสอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในเกมนี้นะคะ พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง หนองบัวพิชยะไม่ได้มีเรื่องของตัวผู้เล่นบาดเจ็บอะไรให้ปวดหัว ส่วนทางฝั่งของ True Bangkok อย่างที่บอกไปค่ะว่านัดแรกของฤดูกาลเปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไป สองศูนย์ เก็บสามแต้มสวยงามทีเดียวนะคะ เกมในนัดนี้นักเตะก็ยังสมบูรณ์กันหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิลเลมโมตาทิติพันธ์พ่วงจานเนเบอร์ตี้เฟนันเดสนะคะเอ่อแล้วก็พวกผู้รักษาประตูก็ยังเป็นไมเคิลฟาเคสการ์ดเหมือนเดิมนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าคือครบแบบครบมากจริงๆสำหรับทางฝั่งของ True Bangkok แถมที่สำคัญเนี่ยในใน squad ผู้เล่นสำรองอ่ะ True Bangkok สำรองชุดนี้ก็ดูดีมากๆนะคะอ่ะไปดูสถิติกันหน่อยการเจอกันของทั้งสองทีมนะคะ ก่อนหน้านี้เคยเจอกันมาหนองบัวพิชยะเนี่ยเอาชนะ True Bangkok ไปในฤดูกาลก่อนนะคะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็อีกหนึ่งนัดนะคะ True Bangkok เสมอกับหนองบัวพิชยะ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เท่ากับว่าจริงๆแล้วสถิติที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าหนองบัวจะขี่ ทางฝั่ง True Bangkok นะ แต่ปั๊มด้วยว่าคราวนี้เนี่ยอาวุธของทางฝั่ง True Bangkok เองเนี่ยมีจุดแข็งหลายอย่างแล้วก็รูปเกมดูดีกว่ามากๆนะคะ ถ้าเราดูจากเกมนัดแรกนะคะเอ่อ True Bangkok เองเขากำลังร้อนแรงเข้าที่เลยแหละ แต่ว่าหนองบัวเองน่าจะยังต้องใช้เวลาในการปรับจูนกัน ฉะนั้นวันนี้ให้ True Bangkok นะคะที่จะบุกไปเอาชนะหนองบัวพิชยะนะคะสองประตูต่อศูนย์ สองศูนย์ นะคะ ไทยลีกเราก็มีลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติให้ได้ดูกันนะคะ ก็ไปดูได้นะคะในลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติเหมือนเดิมเนาะข้างล่างเนาะส่วนเอ่อเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีพรีเมียร์ลีกแล้วก็วันจันทร์แดงเดือดก็จะมาถึงแล้วแสดงความยินดีกับแฟนๆแมนยูไนเต็ดด้วยนะคะได้คาเซมิโร่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะท่ามกลางเรื่องราวที่มันวุ่นวายอย่างน้อยก็มีน้ำมาชโลมจิตใจได้สักหนึ่งหยดนะคะอ่ะเดี๋ยวรอดูผลงานของเขากันวันนี้หนึ่งคู่นะคะส่วนอีกคู่หนึ่งฝากไปตามในกลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี เหมือนเดิมไปแล้วสวัสดีค่ะ
ดูสกอร์ โปรแกรมวิเคราะห์บอลและทีเด็ด โปรแกรมวิเคราะห์บอลได้ทุกคู่ทุกลีก แนวทางทีเด็ดประจำทุกวัน และตารางทีเด็ดประจำทุกวัน ทั้งหมดนี้สนใจติดต่อรับฟรีพร้อมโปรโมชั่นดีๆ ลองเลย